สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่เกมเศรษฐีนะครับกับ แพลตินัมนานๆทีนะฮะ นานๆทีจะมาเล่นนานๆทีจะมาเจ๊งนะฮะกับห้องแพลตนะฮะวันนี้ก็ จะมาเล่นนะฮะสักประมาณ2ตาแล้วกันนะครับดูเพชรด้วยนะฮะ ดูเพชรด้วยนะครับซึ่ง วันนี้เราจะไปกับเซรานะฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะเซรานี่ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับห้องแพลตนะฮะแต่ว่าพอผมลองใช้ไปใช้มามัน ถือว่ามันใช้ได้นะมันดีนะฮะสำหรับเซรา นะฮะไอเซียร่านะฮะ โอเคไปลุย
ยินดีต้อนรับค่ะ
เมืองของเล่นเหมือนเดิมนะฮะมันเป็นเมืองที่ผมถนัดบางคนแนะนำแผนที่โลกมานะฮะผมลองไปเล่นละแต่ผมไม่ถนัดว่ะนะฮะ ขอเล่นแผนที่นี้ละกันนะครับ มา นานๆทีจะมาเจ๊ง แพลตินัมนี่ไม่ค่อยจะเข้านะฮะเพราะว่า รู้ฝีมือผมกันอยู่ รู้ฝีมือผมดี
มาดูกันว่าใคร
มาถึงก็เจอเลยครับมิราจทั้งสับผสมแน่นอนนะฮะ
เต๋าเลย
ไม่ต้องพูดถึงนะครับพื้นหลังสีอย่างนั้น ชัดเจนนะ แต่ว่า จี้นี่แบบ ถือว่าใช้ได้นะจี้มัน ถือว่าใช้ได้จี้ถือว่าเบเบนะฮะ โอเคมาตรฐาน
12
ผมไม่น่าสู้ไหวว่ะ รีบพูดตัดทอนตัวเองไว้ก่อนนะฮะ โอ้ย
เลือกพื้นที่สร้างอาคาร3หลัง ตาฉันแล้ว
นานๆทีจะมาเล่นไว้ ตามที่คาดนะฮะ2แล้วไป9น่าจะได้หรือเปล่า ฮึบโอเค ตามเป้าตามเป้าในตาแรก อยู่ที่ว่าเขาจะเอา เขายังไม่ตัดกรอบผมฮะ ผมคาดว่าเขาน่าจะ ทอยมาถึงต่อไปน่าจะ double 12นะฮะ หรือไม่ก็เป็นทำงาน ไม่เว้ย
Double 12
double 12เน็ตผมช้าหรือว่าไงวะ ต่อไปน่าจะ7แน่นอนนะฮะเขาคงไม่ประมาท
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวดูก่อน
11
เขาคุมเต่าเท่าไหร่วะคุมเต่า93นะฮะ วิ่งอีกแล้ว ไอ้ไพ่อันนี้มันโหดขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะลอง7ดูนะถ้าไม่ได้7นี้คือจบนะฮะแล้วก็ถ้าโขงไม่ออกนี่ก็จบเช่นกันถ้าได้7ไม่ได้แน่นอนว่าแล้ว
ตาฉันแล้ว
ลูกเต๋าไม่ออกอย่างนี้เด้งด้วยฮะ
ใช้การป้องกันไหม
คือไม่ได้7มันก็ได้9นะของอย่างนี้
การป้องกันไม่นะ
โดนแล้วฮะ เนี่ยดูก่อนว่าเขามี อะไรบ้าง
7
อู้ โหยโหดมาก โหดมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
เอาไม่ลงอ่ะ
double 12 ไม่นะ
บิน เบิ้ลสองมา
double 2
หนักหนักหนักศึกนี้ใหญ่หลวง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลเอาลืมไป
double 12
ติดคุก เอาไม่ออกด้วยฮะ จี้ผมก็เอามาประมาณนี้นะฮะ จี้สไตล์เดิม มีหลุมดำมานะฮะ
ตาฉันแล้ว9
โอเค เสียงสับสามดีไหม แต่ สับไปก่อน สับสองพอ
10
ยังพอเหลือหนทางนะ ถ้าเขาไม่วิ่งเยอะไปมากกว่านี้นะฮะ มาเว้ย ฮึบ โอเค ได้อยู่
ตาฉันแล้ว
คุกกี้มา ไม่เคยจะออก ตังค์ไม่พอ โอ้ยโคตรจน
9
ผมว่าเขาวิ่งแน่นอนในตานี้
ตาฉันแล้ว
ไม่มาว่ะ8มา
8
ตาแรกเราจะแพ้ไม่ได้เราเพิ่งมาในตาแรก เราจะแพ้ไม่ได้ฮะ
3
หนทางชนะยังพอเหลือพอเหลือ พอเหลืออยู่
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ล2มาเท่านั้นขอ โอเค
2
มาอยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่
ตาฉันแล้ว
ทำการคู่ขี้ และ12อือหือว่าแล้วไม่มา เป็นอะไรที่ยากมากจะให้มันมาแต่ละทีเนี่ยตามใจเนี่ย
Double
12มาฮะทำการดูดผมแน่นอนครับ ขออย่าให้มีเหล็กดูดมาว่ะ เฮ้ย ถ้าเขย่าไม่ลงซวยนะฮะ และคาดว่าน่าจะไม่ลงด้วย ฮึบ เอ้าอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยใจหายแวบเลย เฮ้ย
7
โอเค มาอีกแล้ว วิ่งแบบ วิ่งไม่รู้จะวิ่งยังไงแล้วอ่ะผมไม่รู้จะกันยังไงแล้วฮะ
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ล2มาเหอะโอเค
Double 2 ตาฉันแล้ว
12ว่ะ จัดมา โอ้โหมันลั่นฮะ
เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
งามไส้ มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย
เลือกพื้นที่สร้างอาคาร 3หลัง
เอาหน่อยเอาหน่อย สาธุอย่าลง ฮึบสุดๆวู้ พลิกชนะได้เฉยว่ะ
ยอดนักลงทุน
เรียบร้อยไปหนึ่งตาฮะ
สวัสดี
เกือบแพ้ไปแล้วตาแรก <sighs> ซื้อต่อ เดี๋ยวลุยต่อแป๊บหนึ่งขอรับของก่อนนะฮะ เอ้าทำไมไม่ออกมา ต้องดึงเกมพอสมควรนะฮะเจอมิลานนี่แบบเกือบตายไปแล้ว
ค่ะ
แล้ว ในแผนที่นี้แบบมีแต่วนเวียนแบบ สายโหดๆทั้งนั้นนะฮะสกูที่มาเต็มนะฮะในแผนที่นี้ เกลียดมากคือเทพีสกูที่มีเครื่องกำเนิดหลุมดำอ่ะ โหดมาก ตัวนั้นโหดมากนะฮะแล้วตอนนี้สกูก็มีขายในร้านค้าคริสตัลด้วยแล้วนะฮะน่าจะเป็นช่วงลดราคาแหละ
ใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรก
โอ้ เจอพวกเดียวกันว่ะ
เลย
มาดูซิว่าจะกินลงไหมนะฮะ เป็นสายเดียวกับคล้ายๆจะว่าสายล้มละลาย
ตาฉันแล้ว
นะฮะ ครบชุด ดีนะไม่มีตัดการ์ด เอาแล้วไง
8
เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ
ตาฉันแล้ว
โห ผมขอคู่ขี้อะไรกันแล้วกัน6มา
8
โคตร โคตรสวยฮะในตาแรกครับผม เล่นกูแล้วครับ
Double 12
ค่าผ่านทางอันนี้ ตัดการ์ดน่าจะไม่มี มีแต่ออกเกาะ โอ้เสียวเว้ย เราจะเป็นสายจบเร็วนะฮะ
3
หลุมดำมาเลยเว้ย ไม่รีรอ
สร้างหลุมดำ ตาฉันแล้ว
ผมต้องเอาเกาะละ สไตล์ผมต้องเอาเกาะก่อน
7
โอเค อย่างที่บอกนะแพลตินัมนานๆทีนานๆทีจะลงนะฮะ แล้วก็ผมไม่ค่อยได้ลงบ่อยด้วยนะครับ เป็นบางครั้งที่จะลง ก็พรุ่งนี้อีเวนต์ใหม่เข้านะฮะ เดี๋ยว ต้องหาเพชรไว้ทำอีเวนต์วันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นต้องจัดหน่อย สับสามเว้ย
ตาฉันแล้ว
ว่าแล้วต้อง5นะฮะ มา
เลือกพื้นที่ติดตั้งแม่เหล็ก
เอาให้มันโจ้งๆมาเลยนี่แหละว่าเราจะเอาเกาะ ให้เขารู้ไปเลย ไม่มาก็ช่าง โอเคเขาน่าจะ กันเกาะแล้วฮะในไม่ช้า
4
เอ้ยยัง ไม่ได้ วิ่งแล้วฮะหนึ่งตา แรกทำการวิ่งแต่ตอนนี้เมืองเขาเยอะมากนะครับ
สร้างแล้ว
ค่อนข้างจะเสี่ยง เบิ้ล2มา ว่าแล้วครับ เมืองเขาเยอะมาก เดี๋ยวตัดกำลังก่อน
เลือกพื้นที่วางระเบิด
เฮ้ย ตอนนี้น่าจะไม่ไหวโดนมาแล้ว 3M
ตาฉันแล้ว
10มา คู่ขี้อย่างเดียวครับในจังหวะนี้ ผมว่าเขาน่าจะไม่เอาหลุมดำออกง่ายๆ
9
target อื่นก็ต้องมาแล้วล่ะในจังหวะนี้ ลุ้นแบบลายไว้ด้วยนะฮะ แลนด์มาร์คอุ้ยยัง ผมก็ต้อง take เมืองเขาเหมือนกันนะในช่วงนี้ โอเคปล่อยเขาสร้างไป
ตาฉันแล้ว
8มา อุ้ย double 10เลยเว้ย บินทันที ไม่ออกฮะ
Double 10
เรียบร้อยกันเกาะ ผมต้องไปไล่ take
11เสี่ยงดวง
มาอีกแล้วว่ะ ทำอะไรวะ งามไส้แล้วฮะ เอ้ามันไม่เขย่าวะ มันไม่เขย่าฮะ
ตาฉันแล้ว
อู้มันไม่เขย่าวะ
ไม่นะ
เด้งและบิน
ตาฉันแล้ว
เทก่อน
ใช้การป้องกันนะ
14
ไม่นะ ยึดพื้นที่ มาร์ค ยึดพื้นที่
สับ3เลยดูซิวิ่งไหมโอเคครับ ใช้ได้อยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
ตามด้วย11อุ้ย12แน่เลย
Double
ชัวร์
12
เหล็กดูดแล้วกันเทก่อน
เลือกพื้นที่ติดตั้งแม่เหล็ก
<coughs> ลอยเขาเขย่าให้หมดนะฮะ มาเว้ย เมื่อกี้ผมเขย่าแล้วมันไม่ร่วงไงแต่ก็ถือว่าดีนะ
ตาฉันแล้ว
ผมดูเซอร์ไพรส์แป๊บ ไม่มาว่ะ บินแล้วกัน
เสี่ยงดวง
โอเค ทันที
4ตาฉันแล้ว
ผมขอเทคก่อนดีกว่า ฮึบ เพื่อไม่เสียเวลา
ยึดพื้นที่
แท็กซี่มาฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหหมดแล้วว่ะ ใช้เลยแล้วกัน
9
ขอหมี ไม่ก็ระเบิดทอง ระเบิดทองฮะ ผมขอตัดกำลังก่อน แต่คาดว่าน่าจะเขย่าล่วงแหละ ไม่ล่วงเว้ย บึ้ม หมดแทบหมดตัว
Double 2
จะประมาทไม่ได้ฮะ เขามีเมืองไปเยอะแล้วนะ
Double
นั่นไงมาละ
2
มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ โดนแน่นอนครับในจังหวะนี้ คาดว่าการทอยลูกเต๋าระดับเขาน่าจะแบบกินเราไม่ยากนะฮะ เอาเฮ้ย เน็ตกูนี่ว่า ชิบหายแล้ว มาเป็นอะ นั่นไง
แพ้ยังชนะแล้ว
จะแพ้ยังอนาถฮะ จะแพ้ยังอนาถ อนาถตรงที่ไม่เห็นตัวเองแพ้นี่แหละ
ค่ะ
โธ่ จบเลยชีวิต อีกตาปะ ตาจะไหวไหมเนี่ย มันเสียเพชรแท้ๆ600เท่าเดิมนะฮะ อ่ะลุย ขออีกตาหนึ่ง ไหนๆมาละ
สวัสดีค่ะ
ไหนๆมาฮะ ขึ้นชื่อแพลตินัมนานๆทีเราเอาหน่อย แต่กลัวเน็ตเริ่มเป็นอะไรแล้วเนี่ย ฮะ เน็ตเริ่มรั่วนะฮะ ดึกเกินหรือว่ายังไง โอเค ถ้าแพ้อย่าว่ากันนะฮะ ไม่ดิ ถ้าแพ้นี่ผมต้องว่าตัวเองนะเนี่ย ไม่มีใครเดือดร้อนผมเดือดร้อนเองนะเนี่ยตอนเนี้ย ต้องเอาเพชรไปทำอีเวนต์พรุ่งนี้ ขอแบบกินนิ่ม กินนิ่ม มา เงียบเว้ย ตอนนี้ก็อัดมา ตอนที่ผมอัดอยู่นี่เกือบ5 ทุ่มแล้วนะ 5 ทุ่มมาละ 5 ทุ่มกว่าละ อ้าว เงียบ
ยินดีต้อนรับค่ะ มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาแล้วฮะ
เย้
มาเลยครับตัวที่ผมช่างเกลียดช่างชังมันเหลือเกิน
แรกทอยลูกเต๋า
และคาดว่าน่าจะมีตี้ที่ผมเอายังโชคดีฮะ กำเนิดหลุมดำไม่มานะฮะแต่ว่าจี้นี่ค่อนข้างจะครบเซตนะฮะ พอตัว ไป สู้มัน
Double 10
มาอีกแล้วแบบเดิม ผมไม่เสี่ยงสับแน่นอน
ตาฉันแล้ว
ตามด้วย4แบบ double โอเค
Double 4
และ9ฮะสไตล์เดิมคอนเซปต์เดิม
ตาฉันแล้ว
แต่ไม่เคยได้กิน หมาปะวะไม่มาด้วย จังหวะนี้ต้องสับ3ไปไม่มาฮะ โอเครอเบิ้ล2โดน take เรียบร้อย
เจ๋งอะ
มาวะในหน้าผมว่าแลนด์มาร์กมาแน่นอนอุ้ยยังไว้ โอเค มาแล้วฮะ1หลังครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
double 2ต้องมานะจังหวะนี้ ฮึบ ว่าแล้ว
10
ยากเหลือเกิน วิ่งละ1ที
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ตามด้วยโอ้โหผมใช้คู่ขี้เปลืองไปแล้วฮะ ผมเทเขาก่อนดีกว่าวะ
Double 10ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ที่ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
11มา
8เสี่ยงดวง
ไขลาน
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ยัง เดี๋ยวนะฮะ ตัวนี้ดีกว่า ตัดกำลัง บึ๊บอุ้ยลูกน้อยเว้ย
เลือกพื้นที่วางระเบิด
อ่ะ
8
โอ้โหเรียบร้อยโดนแล้วฮะ ไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
โอ้โห
4
ไม่มาตามสั่ง double 2ยังไม่มาเลย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
งั้น double 12จงมา
Double 12
ฮึบโอ้โห3หลังว่ะ
พื้นที่สร้างอาคาร3หลัง
มีล่วงมีลุ้นอยู่นะฮะข้างหน้าเรานั้น10ขอ10จงมาแบบไม่ double อู้ double มาอีก
2
ออกมา
ตาฉันแล้ว
จังหวะนี้ต้องไปที่
9
โอ้ <gasps> ยากเหลือเกิน มันช่างยากเย็นเหลือเกิน ยังดีที่ไม่ double ฮะ 4M มาละ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ขอเบิ้ล 2ตานี้จัดไป
double 2
อู้ ยุงกัด
ตาฉันแล้ว
มา
5
นั่นไง บินทันโอ้โหไม่บินด้วย น่าจะโดน take นะฮะ
8
อู้ไม่โดนเว้ยเฮ้ย
เสี่ยง
ระดับเขายัง take ไม่ได้นะ เอาลื้อถอนว่ะ ไม่เป็นไรเรามีนางฟ้าอยู่
ใช้การตาฉันแล้ว
อ้าวมีตัดว่ะเฮ้ย มีตัดว่ะฮะ มานี่แล้วกัน มีตัด โอ้โหจังหวะนี้ยังไม่ให้กันอีก จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย <laughs> จังหวะอย่างนี้ยังไม่ให้กันอีกฮะ ตาย
เลือกพื้นที่ติดตั้งแม่เหล็ก
มา เหมือนเดิมเขย่าได้ก็รอด โอเค
ตาฉันแล้ว
ดีนะเขาไม่มีหลุมดำอะผมเกลียดหลุมดำมาก สายจบเร็วนี่เป็นอะไรที่แบบเจอหลุมดำแล้วโคตรแบบเกลียด นะฮะ
สวัสดีค่ะ
โอเค พอละ ก่อนที่มันจะหายไปมากกว่านี้นะฮะ เพชรผม <laughs> มันจะหายไปหมดแล้วเนี่ย นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เซร่านะฮะ ถือเป็นการรีวิวในตัวนะครับ มันก็ คุ้มค่าอยู่นะฮะ ที่จะเอามันมานะฮะ ตอนแรกผมยังไม่ เขาเรียกอะไร ยังใช้มันไม่ชินนะครับ ตัวละครมันดีแหละ แต่ผมยังใช้ไม่ชิน นะฮะ เฮ้ย เปิดอย่างนี้ว่ะ เปิดนี้ก่อน แต่ตอนนี้ใช้ชินแล้วรู้สึกว่ามันแบบ คุ้มค่านะที่เอามันมานะฮะ ฟึบ โอ้โห โอเคครับ ก็เจอกันใหม่นะฮะ ในอีเวนต์วันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมง่วงละ ง่วงมากแล้ว น่าจะประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะฮะ เดี๋ยวลงคลิปเสร็จก็นอนละนะครับ โอเค ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผม ฝันดีนะฮะ แล้วเจอกัน